อะไรอะไร กูอะไรยิงไม่โดนเลยเว้ย เฮ้ยอย่าทำ โอ้โหคุมไม่โดนคุมไม่โดน ไปแล้วไปแล้วหนีไปแล้ว โอ้ยตายกูเลยเถอะ
Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับพบกับผมทาคุวิฟูวานะฮะเราอยู่กับเกม Free Fire นะฮะต้องออกตัวก่อนนะว่าผมนี่ไม่เก่งเรื่อง Free Fire เลยแต่รู้สึกว่าอยากจะมาลองเล่นเกม Free Fire ดูนะวันนี้ก็เป็นตาแรกแล้วกันที่มาเล่นนะครับอย่างจริงจังเลยก็ มาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็กดเริ่มเลยแล้วกัน ไปเลยอ่ะ นี่ แล้วหมวดอะไรวะเนี่ยหมวดทั่วไปนะฮะ มาแล้วเจอห้องแล้ว แล้วยิงใครได้ไหมเนี่ย <laughs> ฉันจะตื่นเต้นจังเลย คือบอกก่อนแล้วตัวนี้ไม่มีอะไรเลยไม่เคยเติมเลยนะฮะ มันมีเสียงปืนขึ้นมาแล้ว แต่ภาพยังไม่โหลดเลย ผมเล่นในมือถือนะอาจจะดูภาพอาจจะไม่ค่อย ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ลองต่อยดูลองต่อยดู โอ้โหทำไมคนมันเยอะจังเลย โอ้โหพวกนายทำไมแฟชั่นนายหรูมากเลยโอ้ยสวย อย่างฮาร์ลีควีน โอ้โหแฟชั่นมาตื่นตาตื่นใจเดี๋ยวนะ ทำไมนายรองเท้าเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ นายหรือเธอ ดูไม่ออกเลยผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงเหรอ ผู้ชาย เฮ้ยมีนับถอยหลังแล้ว5 4 3 2 1 let's go โดดก่อนขึ้นเครื่องบินนึกว่าหลุด นี่ไม่เคยเล่นจริงนะเนี่ย <laughs> ได้เล่นแบบไม่จริงจังอยู่ก็ไม่กี่ตายเองโอ้ยเครื่องบินสวย แต่ว่าแต่ไปลงไหนอ่ะ ตาม step เราลงไปลงไกลๆดีกว่า <laughs> ลงไกลๆก่อนแล้วค่อยหาวิธีเข้ามาในวงนะฮะต้องดูวงอีกทีนึงก่อน ไปให้สุด map เพราะคิดว่า เขาน่าจะลง ตรงแบบใกล้ๆอ่ะตอนเครื่องบินมานะฮะ ไม่รู้เราก็ไปตามวิถีเรานะ ใกล้ถึงจังหวะ มีใครอยู่ไหม โดนเลย คุณตกใจเรามากับไอ้ตัวนี้นี่หว่าชื่ออะไรวะ อะไรน้อยๆ <laughs> มองไม่ค่อยชัดจอมือถือมันเล็ก ปลาเราดิ่งหัวเราไปเลย มองโลก ตรงนี้น่าจะมีของให้ฟาร์มหรือเปล่า ไม่มีใครลงกับเราใช่ไหม ขอเราอยู่อย่างสันโดษได้ไหมเรายังไม่พร้อมมาเจอใคร ตอนต้นเกม ไปเฮ้ยอะไรอะไร เก็บ ปืนอะไรอ่ะเอาไปก่อนลูกซองเหรอ อันนี้อะไรวะลูกซองแหละ <laughs> ไอ้กระเป๋าพยาบาล เคียว อันนี้ปืนอะไรอ่ะP90 ป่ะเปลี่ยนเลย ผมไม่ค่อยรู้เรื่องปืนเท่าไหร่เลยเนี่ยแต่เคยเห็นแบบปืนนี้มันสวยอะไรอย่างงี้ นี่ก็พีก็ไม่ใช่อะไรวะเนี่ย ทำไงโดดขึ้นไปเหรอ มืดจังเลย ของพยาบาลเราต้องเก็บไปเยอะนะฮะคิดว่าน่าจะโดน ไปหลายดอกอยู่เอาไปเก็บปืนนั้นมาทำไม อันนี้ก็กล่องพยาบาล เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เฮ้ยเอ็มไอเนี่ยมันน่าเก็บปะไม่รู้ว่าเก็บไปก่อนแล้วกัน อย่างนั้นก็น่าจะดีกว่าลูกซองเมื่อกี้อะ อะไรไม่รู้เก็บไปมั่วเลยแล้วกัน ผมไม่มีความรู้เลยจริงๆนะเนี่ยนี่อะไรหมวกเหรอหรือว่าอะไรเฮ้ยหมวกสาม ไป อันนี้เราเข้ามาตรงนี้ยังวะ เอาติดประตู เฮ้ยยังกระเป๋า เก็บไปอ้าวเต็มแล้วเหรอสเก็ตบอร์ดไม่ใช่อะไรนะ โฮโลบอร์ดสักอย่างลืมชื่อ เก็บอะไรไม่ได้แล้วกระเป๋าไม่มี เอ๊ะเอ๊ะ เสียงคนเหรอ ผมไม่ยินเสียงอะไรไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแต่มีแจ้งเตือนนะ ผมไม่รู้ทิศเลยฮะ แล้วก็ เฮ้ยเจอกระเป๋าแล้วว่ะ เรามีเกาะหรือยังวะเนี่ยน่าจะยังไม่มี โดดดิครับ อ้าวติด กระเป๋ายาเยอะมากอ่ะ เพราะงั้นเราก็ต้องฟาร์มยาไปเยอะ ฟาร์มไม่ก่อนเดี๋ยวไม่มี ยา ว่าแต่ถ้าใครฆ่าเราได้ก็อิ่มเลยเฮ้ยกระเป๋าอะไรเป๋าสามป่ะ เฮ้ยเป๋าสาม เฮ้ยเราโดดนี้ไปได้ป่ะวะ มันคืออะไร ต้องลอง โอ้ย ใช้เอา ไปโลดต่อไปยังไงอ่ะ ส่วนลดระยะลดเลยทุย ย่นระยะได้ดีเลย แม่ลิ้นพันกัน ปืนอะไรไม่รู้ใช้ไม่เป็น อยู่ในวงแล้วขอเข้าไปนิดนึงแล้วกันออกไม่ได้ ไปตัวเข้าไป นี่มีตู้ซื้อของซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย กี้เรามีเกาะมีอะไรหมดแล้ว จากใจเลยผมไม่รู้ว่าต้องซื้ออะไรวะ งั้นปิดไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่ในวงแล้ว เดี๋ยวฟาร์มก่อนแล้วกัน มีอะไรให้เราฟาร์มบ้างไหม คืออะไรวะเมื่อกี้ <laughs> และเหรียญนี้ไม่ใช่ทำอะไรครับเนี่ย บอกเลยผมนี่ไม่มีความรู้จริงเกมนี้ใหม่มาก แต่ก็จะพยายามมาเล่นให้มันได้แล้วกันนะครับ เราก็มาดูกันตั้งแต่นี่แหละตั้งแต่ผมยังไก่ๆนี่แหละ แต่ไม่รับปากแล้วว่าจะเก่งไหม <laughs> โอ้ หล่นลงมาเจ็บเฉยเลย กล่องพยาบาลกับดาบเหรอ อันไหนมาเท่กว่ากันวะ ฮะดาบก็ได้ดาบสวย เอาไปนี่ไม่ได้ใช้หรอกเป็นพ็อปเฉย เพราะน่าจะเปลี่ยนมาใช้ไม่ทันนะมือยังไม่ไหว นี่อะไร นี่มันออกวงนะวะ ยังไม่เจอใครเลยอ่ะ เฮ้ยเหลือ3คนเหรอ เดี๋ยวหาที่รอวงดีกว่า คิดว่าวงมันจะไปทางไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปทางซ้ายแล้วกัน นี่มีอะไรเข้าแวะไปดูก่อน มีอะไร กล่องพยาบาลก็เยอะยังไม่เอาแล้วกัน ผมชอบเข้าวงช้าแล้วโดนเขาสอยอ่ะเพราะงั้นเราต้องชิงไปเข้าวงก่อนแล้วกัน บางคนอาจจะบอกทำไมผมไม่ใช้ไอ้โฮโลบอร์ด จากใจเลยคุมไม่เป็น เคยคุมแล้วมันไม่ไปดั่งใจกูวิ่งดีกว่า เฮ้ย airdrop แต่ไม่อยากไปเอาเลยมีทุกอย่างแล้ว สำหรับผมนะคิดว่ามีทุกอย่างแล้วที่ผมใช้ได้ อย่าเพิ่งมานะ นั่นคืออะไรซ้ายมือข้างหน้า เฮ้ยคืออะไร คืออะไรใช้ทำอะไรได้ ไม่เอาดีกว่า แล้วนี่คืออะไรวะ อ๋อมีของข้างใน ของพยาบาลเราเท่าไหร่แล้วเนี่ย3 เหรอ9แล้วด้วยแต่ไม่เป็นไรตามสไตล์เราต้องเก็บไว้ก่อน ตอนนี้วง มันจะบีบไปทางไหน3 คนนี่รวมเราด้วยใช่ไหม ไม่เห็นใครเลย เฮ้ย เชี่ยมใช้รถอะ ทำไงอะ โดนรถเหยียบแน่เลย ผมนี่มีประสบการณ์โดนรถเหยียบบ่อยมาก ทำไงดี วงบีบแล้ว หลบนี้กัน สู้กับรถยังไงครับเนี่ย แล้วมือใหม่เราต้องมาเจอรถเหยียบนะ <laughs> มาตายเป็นตาย แล้วเราอยู่ทางโล่งเลยอะ รถมันจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ได้เปล่าวะ เอ๊ะอะไรแบบ ไอ้เหี้ยโดน ไม่เห็นเราไหมเนี่ย แต่มันขึ้นแปลกๆวงบีบแล้วหัวใจฉันก็บีบเหมือนกันนะ มันก็มาคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครเลย อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย อะไรอะไร กูอะไรยิงไม่โดนเลยเว้ย เฮ้ยอย่าทำ โอ้โหคุมไม่โดนคุมไม่โดน ไปแล้วไปแล้วหนีไปแล้ว โอ้ยตายกูเลยเถอะ ไหนอยู่ไหน เฮ้ยทำไมเขาหนีอย่างงี้ เฮ้ย เฮ้ย เกินไปเกินไป อยู่นะ เฮ้ย ตอบระเบิดไม่ทันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดอยู่ไหนระเบิดได้ไง ว้ายเรียบร้อย โอ้ย อีกนิดเดียวแท้ๆ เอาละฮะก็ ถือว่าโอเคอยู่นะหลบมาจนได้ที่2นะแทบไม่ได้บวกกับใครเลย ก็ สำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันถือว่ามาเริ่มๆนะฮะก็อาจจะ ฝีมือเรียกว่าขั้นกากก็ได้นะฮะอย่างที่เห็นแต่ว่าเราก็จะมา เล่นเรื่อยๆนะแล้วดูว่าวิวัฒนาการของผมจะเป็นยังไงนะกับเกม Free Fire ยังไงก็ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะขอกำลังใจนะอย่าด่ากันเลย <laughs> ในใต้คอมเมนต์นะฮะสำหรับวันนี้ผมทวิฟัวก็ขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่กับ Free Fire EP หน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะและกดกระดิ่งไว้ด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบาย